สวัสดีครับแฟนๆหงแดงทุกท่านนะฮะ วันนี้มาเจอกันดึกดึกนะ มันเป็นค่อนคืนที่โกลาหล มันเป็นค่อนคืนที่สร้างความงุนงงฉงนฉงายให้กับเด็กหงเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปในทางที่ดีนะนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็ตอนอัดคลิปนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะฮะ แต่ว่ามันมีข่าวใหญ่ ข่าวดัง ข่าวที่มันสร้างความกระชุ่มกระชวยนะ ให้เด็กหงทุกท่านเนี่ย มันก็เลยต้องมาเจอเพื่อนๆ มาคุยมาเล่าให้ฟัง เอาเป็นว่าเหมือนเป็นนิทานก่อนนอนนะ เป็นนิทานที่ happy ending นะ ทำให้ทุกท่านนอนหลับสบายฝันดี อ่า นะครับ มันจะเรื่องอะไรอีกนะครับ มันก็เรื่องตัวผู้เล่นใหม่ที่เราได้มานะสินะครับ ฟอเรียนเวียตนะครับ อื้อหือ เรียกว่าตื้อแล้วตื้ออีกตามแล้วตามอีกมาสองสัปดาห์สามสัปดาห์ในที่สุดครับ ก็บินมาตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของหงแดงเรียบร้อย <coughs> นะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานนะ ตรวจครั้งที่หนึ่ง วันนี้เช้าเช้าของประเทศอังกฤษหรือที่ผ่านมาก็ช่วงนี้แหละ เนี่ยหัวค่ำเนี่ยทุ่มหกโมงเย็นเนี่ยเขาก็ตรวจเสร็จในขั้นตอนตรวจละเอียดลำดับที่สอง ผลนะครับก็คือฉลุยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าพอตรวจเสร็จมีการถ่ายคลิปถ่ายโปรโมทอะไรเพื่อเปิดตัวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าการตรวจเป็นไปด้วยดีเรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือแค่ชูเสื้อภาพที่ชูเสื้อแล้วก็เซ็นสัญญาเท่านั้น ซึ่งน่าจะนะ น่าจะแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ รอแค่ว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่อย่างไรโอ้โหนะครับ คือมีภาพที่เห็นนะจากสื่อโซเชียลต่างๆนะ นักข่าวนี่ตาม มันไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือปาปารัสซี่ก็ตามตั้งแต่เยอรมันเลย ตามทุกซอกตามทุกมุมจากเยอรมันมาถึงอังกฤษเลยนะครับ แล้วก็มีภาพแบบออยู่เยอรมันนะ มีรถตู้มาส่งนะครับ มากับครอบครัว ขึ้นเครื่องบินมาลงที่เมืองแมนเชสเตอร์ เสร็จแล้วก็ มีรถตู้ไปรับแม่มันมันเหลือเหมือนเรียงซีรีส์กันเลยนะเหมือนถ่ายทำหนังหรือแบบใช้รถตู้เหมือนกันเลยนะอ่านะครับป้องกันนักข่าวไม่มาลงที่เมืองลิเวอร์พูลนะลงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็นั่งรถมานะครับเพื่อเข้ามาตรวจร่างกายวันพฤหัสเสร็จก็มาเช้าวันศุกร์อีกนะครับผลเรียบร้อยดีนะโอเคทุกคน ก็โล่งใจกันไปคาดว่าต้องเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับรอดูอย่างเป็นทางการนะว่าจะชูเสื้อเมื่อไหร่ นะครับ เราก็ดีใจแล้วนะฮะคืนนี้โอเคผ่านพ้นไปด้วยดีเท่านั้นไม่พอความ เขาเรียกว่าอะไรนะสุภาษิตไทยอะความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกเออแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะมันเหมือนจะเป็นเรื่องไม่ดีนะอันนี้เอาเป็นว่าเราเปรียบเปยเป็นในเรื่องที่ดีเรื่องที่ทำให้เราตื่นเต้นแล้วกัน Here we go โอ้โห นะครับมาเร็วเกินคาดนะครับ คาดว่าจะสำเร็จอาทิตย์หน้าหรืออาจจะต้องไปลุ้นต่ออาทิตย์หน้า จบซะแล้วนะฮะมิลอสเคอร์เคสนะครับ แบ็กซ้ายพลังม้า สายดุสายวิ่งสายทะลวงนะเขาเรียกว่า ภาพก๊อปปี้เลยจากแอนดรูโรเบอร์สันนะ แอนดรูโรเบอร์สัน เวอร์ชั่น ถึกทวีหนุ่มแรง ว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับก็ Here we go โดยนักข่าวชื่อดังฟาบิซิโอโรมาโนเรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ เขาเรียกว่ามั่นใจได้ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะโรมาโนฟันธง Here we go แล้วเมื่อไหร่เนี่ยมันค่อนข้างพลาดยากถึงแม้จะเคยมีพลาดแต่มันเปอร์เซ็นต์น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวบอกว่าตกลงราคากันเรียบร้อยที่สี่สิบล้านปอนด์จากทีแรกที่บอร์นมัธนะครับเรียกไว้สี่สิบห้าล้านปอนด์แต่ว่าลิเวอร์พูลด้วยสายสัมพันธ์ของริชาร์ดฮิลนะ ปีนี้แกแสดง โอ้โห เลเวลพลังเต็มที่เลยนะปล่อยพลังเต็มที่นะครับริชาร์ดฮิล นะครับ เจรจาจนสุดท้ายมาจบที่สี่สิบล้านปอนด์ส่วนจะเป็น เงินต้นเท่าไหร่ add-on เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปตามข่าวกันแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับสุดท้ายก็ here we go เห็นไหมครับมันจึงเป็นคืนที่แบบค่อนข้าง ฉงนฉงายโกลาหลน่าดูสำหรับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะฮะคืนนี้ดีใจโอ้ชื่นใจและได้ผู้เล่นใหม่สองคนเลยนะครับ แถมเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันเหมือนมีวางเป็นการวางแผนมาแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่แผน A แผน B แผน C ของทีมหลังบ้านของลิเวอร์พูล ได้เวียดเรียบร้อยปิดเคอร์เคสซะพอปิดเคอร์เคสปุ๊บนะครับ ขายใครได้ ก็เอาเงินนั้นมาซื้อ ถ้าขายนูนเยส ขายโชต้า นะ ถ้าขายดีอาร์สได้ก็มาซื้อกองหน้า หรือถ้าขาย ประเภทกองหลัง ก็ต้องเสริมกองหลัง แล้วก็มีข่าว ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สื่อดังๆ นักข่าวคนเด่นๆ คนแม่นๆ โรมาโน่ก็เป็นหนึ่งในนั้น รายงานว่า เลเวอร์คูเซ่น คุยกับจาเรลคอนซาเรียบร้อย นะฮะ คอนซาก็มีแนวโน้มที่จะไปเล่นให้เลเวอร์คูเซ่นเพื่อไปแทนที่ของโจนาธานทาที่ย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิก อ้าวคอนซ่านะครับ เขาเรียกว่ายังเป็นเขาเรียกว่า ไม่ไม่ไม่ใช่เยาวชนแล้ว แต่เป็นคนหนุ่มนะเป็นโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กสร้างของลิเวอร์พูลนะครับแสดงฝีมือมาแล้วนะฮะช่วยกันแนทฟิลิปนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่กองหลังฟานได้ก็เจ็บมาติปก็เจ็บ นะครับ แนทฟิลิปกอนซ่าเนี่ยช่วยกันประคองทีมจนรอดพ้นซีซั่นนั้นมาได้ ตัวกองหลังเจ็บหมดโจโกเมสก็เจ็บ นะครับ แสดงฝีมือแสดงศักยภาพมาแล้ว นะครับยุคเจอเก้นคล็อปนะครับเป็นตัวแทนพอพอได้พอเล่น ให้มันไม่เหลื่อมล้ำกันมากถึงจะมีอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่านะครับไม่อ่านเกมไม่เด็ดขาดเท่าฟานได้ไม่เท่าโกนาเท่แต่ว่าสามารถทดแทนพอทำให้ทีมไม่เสียสมดุลได้ แสดงฝีมือและเลเวอร์ก็เห็นตรงนี้ เลือกคอนซ่า นะครับ เลือกคอนซ่าปุ๊บคอนซ่าก็คงจะพิจารณาแล้วถ้ายังอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเป็นรองลูกพี่ฟานไดเป็นรองโกนาเต้แถมถ้าลูกพี่โจมาเนี่ย อาจจะยังเป็นลำดับสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน ถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ไปเฉิดฉายจะได้ไปวัดฝีมือได้ไปแสดงศักยภาพในทีมที่ ถือว่าเป็นเป็นทีมต้นๆของระดับยุโรปเพราะฉะนั้นก็ อาจจะตัดสินใจนะไปและค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเรียกเนี่ยก็คือ สี่สิบ ล้านยูโร นะครับ สี่สิบ ล้านยูโรหรือประมาณสัก สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็ดูว่าเลเวอร์คูเซ่นจะ สู้ไหมด้วยราคานี้ผมเชื่อว่าต้องมีการเจรจาต่อรองนะครับเพราะว่าแต่อย่างน้อยคอนซ่าเนี่ย พิสูจน์ฝีมือมาในระดับหนึ่งแล้วนะการลีกแข็งโป๊กแบบพรีเมียร์ลีกแล้วก็ ยังเป็น คืออายุน้อยอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มั้งหรือ ยี่สิบส อง ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ได้อีกนานและ ดูแววมีการพัฒนาได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเลเวอร์ดูอยู่ที่ว่าจะสู้ไหมราคาเนี้ยสี่สิบล้านยูโรหรือจะเจรจากัน ตาอ้วยกันยังไงก็ว่ากันไปเพราะว่าคุณก็เอาของผมมาเยอะแล้วนะกับฟอเรียนเวียตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคอนซ่าไปก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยถ้าคอนซ่าไปข่าวก็มาอีกโอ้โห ท่านผู้ชมคิดดู ขายคนนี้ได้ปุ๊บมาร์เกฮีนะครับ กองหลังตัวหลักของคริสตัลพาเลซทีมชาติอังกฤษด้วย มีข่าวกับเราทันทีและก็อย่างเคยฮะฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวคนอื่นๆตัวเด่นๆตัวดังๆนะไปในทางเดียวกันหมดว่า มีสิทธิ์นะลิเวอร์พูลเนี่ยคุยมีสิทธิ์นะถ้าคอนซ่าไปปุ๊บเกฮีจะมาแทนเพราะมาร์เกฮีนะครับเหลือสัญญาแค่ปีเดียว กับคริสตัลพาเลซและ ดูแล้วก็คงจะไม่ต่อสัญญาอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับถือว่ายังใช้ได้อีกนานนะครับเข้าแก๊ปลิเวอร์พูลเหมือนกันแล้วก็ พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าผมว่าเล่นดีในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่ากึ่งๆอ่ะประมาณถ้าฟานไดบอกเป็นเกรด A โกนาเต้เกรด A ลบหรือ B นะครับเกฮีก็ประมาณโกนาเต้นี่แหละ B B บวก หรือไม่ก็ A ลบ ซึ่งซึ่งเข้ามาเนี่ยถือว่า เป็นตัวหลักได้เลยนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนมันเป็นการวางแผนลำดับขั้นของทีมงานลิเวอร์พูลแล้วถ้ามันลงล็อกนี้ก็ไปอย่างนี้ลงล็อกกองหน้าก็ไปหากองหน้าลงล็อกกองหลังขายกองหลังได้ก็ไปเอากองหลัง และถ้าได้ตัวนี้มาผมบอกว่ามัน ใช้ได้นะเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมน่าดูเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นค่ำคืนแห่งความโกลาหลที่เรายินดีที่จะรับ และ เออชื่นมื่นไปกับมันขอให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหอะถ้ามันลงล็อกนี้ได้ผมว่า น่าดูชมนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นกันต่อว่าถ้านักเตะกลุ่มใหม่เนี่ยเข้ามาอาร์เนอร์ชลอตเนี่ยจะ ปรุงแต่ง ดัดแปลงพันธุกรรมให้มาเป็น หงแดงเวอร์ชั่นอาร์เนอร์ ถ้า คอปเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี่ก็ต้องเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วอะ อาร์เนอร์ชลอตจะทำได้ดีแค่ไหนจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นของหงแดงไปในทิศทางไหนอันนี้น่ารักน่าลุ้นน่าเชียร์แล้วก็ ไปกับทีมไปเรื่อยๆนะครับว่าจะสานต่อความสำเร็จตรงนี้ไปได้อีกแค่ไหนอื้อหือ อ่ะประมาณนี้แหละท่านผู้ชมวันนี้นะครับมาเจอกันดึกหน่อยนะครับ ว่าคืนวันศุกร์สบายๆนอนดึกกันได้นะก็มาฟังข่าวมา ลุ้นมาช่วยกันเชียร์นะว่าทีมจะได้ใครมามั่งโอ้โหช่วงนี้ ตื่นครับตื่นเลยนะครับจากเหงาเหงาซึมๆจากไม่มีฟุตบอลมี ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพก็ก็สำหรับผมนะก็ไม่ได้ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรไปกับมันมากแต่อันเนี้ยวันนี้ตื่นเต้นจริงๆนะครับมาทีเดียวแบบ สามสี่ ข่าวซ้อนเลยโอเคไปลุ้นกันต่อนะทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่ม แล้วเจอกัน